ไปข้างบนด้วยโซ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อน้ำไปอยู่ด้านบนเสร็จปุ๊บน้ำจะทำการผสมกับตัวกาแฟที่อยู่ด้านบน หลังจากน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปล่อยอุณหภูมิด้านล่างให้เย็นลง เมื่อด้านล่างเย็นลง น้ำกาแฟที่อยู่ด้านบนจะถูกดูดไหลกลับลงมานะครับ โดยผ่านตัวกรองนะครับทำให้ตัวกาแฟไม่ติดลงมาสู่ด้านล่าง หลังจากนั้นเราใช้วิธีการชิมนะครับ วิธีการชิมแบบ วิธีการทำนะครับ เราจะนำกาแฟนะครับใส่ที่ตัว upper bowl นะครับ ด้วยอัตราส่วนที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำปริมาณกาแฟนะครับ จะมีผลต่อรสชาติกาแฟที่ออกมานะครับ ตัวที่ผมนำมาวันนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคือ ห้า ถ้วยด้วยกันนะครับ ประมาณ ห้า ท่านนะครับสำหรับการเสิร์ฟนะครับ กาแฟที่ใช้ลักษณะการคั่วจะคั่วแบบ hot air นะครับคั่วในระดับ medium บดนะครับ จะมีความหยาบเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองสูดดมกลิ่นนะครับ ตัวนี้เป็น กลิ่นของตัวกาแฟที่ยังไม่ผ่านการการการชงนะครับ ลักษณะจะมีกลิ่นความหอมที่เป็นแบบผลไม้นะครับ ออกดอกไม้นะครับ ออกกลิ่นออกเปรี้ยวๆนะครับ เวลาในการชงนะครับ หลังจากน้ำเดือดขึ้นสู่ด้านบนแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะดับไฟนะครับ แล้วปล่อยให้อุณหภูมิด้านล่างของโบเย็นลง นะครับ น้ำก็จะถูกดูดกลับเข้ามานะครับ สู่ด้านล่าง ผ่านตัวกรองนะครับทำให้กากตัวของกากกาแฟนะครับ ไม่ได้ติดลงมาด้วย เดี๋ยวตัวด้านหน้านี้ครับก็ด้านหน้าจะไม่เหมือนด้านล่างนะครับ ลักษณะจะเป็นเครื่องแบบอินฟราเรดนะครับ ก็จะมีการความร้อนที่ให้จะไม่เหมือนความร้อนของตัวด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นลักษณะการจุดแก๊ส ลักษณะการจุดแก๊สคืออุณหภูมิของไฟจะเป็นอยู่ที่จุด center นะครับ แต่ด้านบนจะเป็นแบบอินฟราเรด อินฟราเรดก็คือการแผ่กระจายความร้อนไปทั่วตัวด้านหน้าของเตานะครับ จะทานกาแฟดีๆนะครับ ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับ รอกันนิดนึง ขอบอกนิดนึงนะครับ ข้อควรระวังในการดื่มกาแฟของตัวไซฟอนแบบนี้ เราจะไม่ได้กาแฟแล้วชิมเลยนะครับ เราจะต้องทำการดมก่อนนะครับ การชิมแบบไซฟอนนะครับ เราจะทิ้งอุณหภูมิให้เย็นลงเรื่อยๆ แล้วชิมเรื่อยๆนะครับ การชิมเราจะชิมแบบเขาเรียกเราเรียกกันว่า slurp spray นะครับ ลักษณะ slurp spray คืออะไรครับ คือการชิมกาแฟแบบผ่านร่องฟันนะครับ เพราะต้องการให้น้ำกาแฟเข้าไปในปากกระจายเป็นละออง ลดอุณหภูมิที่จะเข้าสู่ปากเรา แล้วก็ให้น้ำนะครับกระจายอยู่ทั่วลิ้น ต่อมรับรสของลิ้นที่ได้ทำงานได้เต็มที่ เราจะได้รู้ว่ากาแฟตัวนี้มีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเวลาชิมนะครับ ก็จะมีเสียงเล็กน้อยนะครับ นะครับ นี่คือเรียกการชิมแบบ slurp นะครับ เวลาชิมนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีเสียงนะครับ จะช่วยบรรยากาศในการชิมดีขึ้นนะครับ ใส่กาแฟได้เลยครับขณะที่รอน้ำเดือดนะครับ ผมสามารถวนเล่นตัว upper ได้นะครับ การวนนะครับ โซ่ด้านล่างก็จะแกว่งไปด้วย ทำให้น้ำอุณหภูมิด้านล่างครับ เกิดการกระจายความร้อนไปนะครับ สังเกตที่โซ่ครับ เมื่อเริ่มน้ำเดือดขึ้นนะครับ จะมีฟองอากาศมาจากทางโซ่นะครับ ขึ้นมาเรื่อยพี่ตากล้องไม่นิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อได้เครื่องดื่มไซฟอนนะครับ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งชิมนะครับ ผมใช้ทีมงานบาริสต้ารินให้นะครับ หลังจากนั้นแล้วให้ลองดมกลิ่นของกาแฟก่อนนะครับ ตอนนี้เราถ่ายนะครับ ถ่ายกาแฟจากตัวโบนะครับ ไปสู่โบอีกหนึ่งที่นะครับ เพื่อเป็นการกระจายความร้อนนะครับลดอุณหภูมิลงนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านสามารถหยิบแก้วกาแฟมาสูดดมได้เลยครับ กลิ่นที่ได้ตอนนี้นะครับ ลักษณะกลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบ herb กลิ่นสมุนไพรนะครับ ลักษณะเป็นเครื่องเทศของไทยๆจะมีเอ่อออกกลิ่นแบบ spicy เล็กๆ จะมีความรู้สึกมันเหมือนจะเผ็ดๆขึ้นจมูกครับ นะครับ อย่าเพิ่งชิมตอนนี้นะครับ เราจะปล่อยให้อุณหภูมิมัน drop ลงนะครับ จะปล่อยให้อุณหภูมิมัน drop ลงนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีเราจะเริ่มชิมครั้งที่หนึ่งกัน นะครับ ประมาณหนึ่งนาทีจะ